สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋าเมื่อวานใครที่ตามในบ้านเท่ากับล้นเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาจ้ะฟุตบอลหนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตีสามนะจ๊ะลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีลจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพี่ๆคนไหนยังไม่เข้าบ้านน้องรีบๆเลยนะคะ เข้าปุ๊บรับเสื้อกีฬาปั๊บยังไม่พอโครงการ support พี่ๆมีให้ตลอดเลยนะจ๊ะพังหมดเราคืนให้พังหนึ่งตัวเราก็คืนให้แถมมีการทายสกอร์ในบ้านกันอีกนะจ๊ะย้ำนะจ๊ะไม่ได้ทายกันปากเปล่าเด้อพี่เด้อ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในบ้านปัดขวาได้เลยนะจ๊ะ มาค่ะพี่พี่จ๋ามาดูฟอร์ม ห้า เกมย้อนหลังล่าสุดของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะจ๊ะเจ้าบ้านชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะคะ ทีมผู้มาเยือนชนะ สาม เสมอ สอง นะจ๊ะพี่พี่จ๋าบอกเลยนะคะ งานนี้สนุกแน่นอนเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมแกร่งจาก สอง ลีกมาดวลกัน เกมนี้ต่างฝ่ายต่างต้องการแต้มกันทั้งนั้นเลยนะคะ เจ้าบ้านเนี่ยโชว์ฟอร์มในรายการนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม เล่นมา หก เกมชนะ หก เกมรวด วันนี้ต้องมารับมือกับลีลทีมแกร่งจากลีกเอิงฝรั่งเศส ฟอร์มไม่ธรรมดา ห้า เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า แถมแชมเปี้ยนลีกก็ยังทำได้ยอดเยี่ยมอีกต่างหาก แต่น้องมองอย่างนี้ค่ะว่าเจ้าบ้านก็ยังดูมีมาตรฐานฟอร์มที่ดีกว่า ได้เล่นในบ้านตัวเองอีกต่างหาก แม้ผู้มาเยือนเนี่ยฟอร์มจะดีไม่แพ้กันก็ตามเถอะ แต่เจ้าบ้านน่าจะคว้า สาม แต้มกลับมาได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า